สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเป็นอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่ง ให้กดติดตามกันนะฮะ ลิงก์อยู่ด้านล่างทั้งสองลิงก์เลยนะครับโอเคมาเริ่มต้นกันดีกว่านะครับมีประเด็นอะไรน่าสนใจกันบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับ เรื่องแรกนะครับ ซึ่งตอนนี้มันมีกระแสนะครับสื่ออังกฤษเนี่ยรายงานไปรายงานมานะครับในเรื่องของการหยุดแข่งนะครับราวๆสักสองสัปดาห์ได้ นะทุกคนน่าจะได้ยินข่าวนี้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ มาจากสื่อดังๆหลายๆสื่อ บางสื่อก็บอกว่า ทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยจะไม่มีการเรียกประชุมนะครับ บางสื่อก็บอกว่าทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเตรียมที่จะมีการเรียกประชุมเพื่อหาทางออกนะครับเพราะว่า ตอนนี้มันมีเรื่องของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดอีกแล้วนะครับในเฉพาะนักฟุตบอลนะครับแล้วก็ทั่วประเทศนั่นแหละนะครับทั่วโลกนั่นแหละแต่ว่าเอาเฉพาะ เอ่อเกี่ยวกับฟุตบอลอังกฤษเนี่ยตอนนี้มันเริ่มระบาดกันนะครับอย่างเช่นนัดที่ซิตี้ทำการแข่งขันเนี่ยทำการแข่งขันไม่ได้เพราะว่ามีคนติดโควิด สิบเก้า นะครับก็เลยต้องระงับกันไปเพราะฉะนั้น ตอนนี้ทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ทีเนี้ยทางโอเล่เนี่ยนะครับก็ไม่เห็นด้วยครับเกี่ยวกับไอเดียนี้นะฮะ คือโอเล่เนี่ยพยายามหมายถึงว่าตอนนี้ มันเป็นความรับผิดชอบร่วมกันนะครับ คือนักเตะกับทางสโมสรต้องดูแลตัวเองนะครับนะแล้วก็อีกอย่างเนี่ยถ้าเกิดมาหยุดตอนนี้นะครับมาพักตอนนี้มันเป็นการขาดตอนไงแมนยูกำลังทำผลงานได้ดีนะครับอยู่ดีมาพักเนี่ย คือมันขาดตอนแน่นอนแล้วก็กลับมาเนี่ยหยุดไปสองสัปดาห์กลับมาก็ ไม่รู้ว่าความฟิตมันจะต่อเนื่องไหมผลงานมันจะต่อเนื่องหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องดีแล้วก็ โอเล่มองว่าเขาไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับที่จะต้องไปพักสองสัปดาห์นะครับตามกระแสข่าวที่มีกันออกมานั่นแหละนะครับอ่ะโอเคนี่คือมุมมองทางโอเล่นะครับว่าไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับเป็นบทสัมภาษณ์ของทางเดวิดเดคอานะครับ เดคอาเนี่ยก็ได้มีการตอบคำถามเรื่องเดิมๆนะครับก็คือเรื่องของการลุ้นแชมป์นะฮะทั้งแรดฟอร์ดนะฮะก็ตอบไปแล้วโอเล่ก็ตอบไปแล้วนะครับ ล่าสุดเดคอาก็มาตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับว่าอย่าเพิ่ง ไปคิดถึงในเรื่องการคว้าแชมป์ครับ ถึงแม้ว่าแมนยูจะ ตามจ่าฝูงอยู่เพียงแค่สองแต้มนะฮะแต่ว่าภาพรวมเนี่ย มันยังอีกไกลครับแล้วก็เดคอาบอกว่าเราเนี่ยต้องโฟกัสในทีละเกมทีละนัดกันไป นะครับก็มีการวิงวอนมีการอ้อนวอนแฟนผีทุกคนมีการบอกกับทุกๆคนว่าอย่าเพิ่งคิดถึงแชมป์ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้โฟกัสแต่ละเกมนะครับเอาแต่ละเกมแต่ละนัดให้มันรอดก่อนนะโอเคครับนี่คือมุมมองทาง ดี เค อาร์ แล้วก็นักเตะแมนยูหลายคนผมก็คิดว่าคิดเป็นเสียงเดียวกันว่าตอนนี้คือมันยังอีกไกลครับคิดได้ไหมคิดได้ครับแต่ว่ามันยังอีกไกลที่จะพูดถึงเรื่องแชมป์นะฮะ นะโอเคครับทีนี้ เรามาดู เรื่องราวเกี่ยวกับสถิติหลังเกมกันหน่อยนะครับเกี่ยวกับผู้เล่นนะครับพวกแบบเบื้องหลังผู้ปิดทองหลังพระนะครับที่ มักจะไม่ค่อยมีใครกล่าวถึงแล้วกันนะครับอย่างเช่นมาติดอย่างเงี้ยนะครับที่ผมบอกไปว่าให้ไปดูสแตทหลังเกมนะครับแล้วก็ผลงานในเกมพบกับวูฟเนี่ยเขาทำได้ดีนะครับอาจจะไม่ค่อยมีใครมองสักเท่าไหร่ซึ่ง ซึ่งสถิติของทางมาติดเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากครับในเกมพบกับวูฟเนี่ยมาติดมีความแม่นยำในการผ่านบอลถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับแล้วก็มีการแย่งบอลจากคู่แข่งถึง สิบ ครั้งด้วยกันนะครับการปัดกวาดนะครับการสกัดกั้นถึง สาม ครั้งแล้วก็เอาชนะการเล่น ลูกกลางอากาศก็ทำได้ดีนะครับรวมทั้งการเข้าปะทะแล้วก็ชนะคู่แข่งเนี่ยถึง สอง ครั้ง มีการ สร้างสรรค์โอกาสนะครับครั้งสำคัญถึง หนึ่ง ครั้งด้วยกันนี่คือผลงานของทางมาติดสแตทของทางมาติดหลังเกมนะครับแล้วก็สถิติต่อไปครับก็เป็นในเรื่องของแม็กไวร์นะครับแฮร์รี่แม็กไวร์ก็เป็นอีกคนที่ทำได้ดีเช่นเดียวกันครับในเกมพบกับวูฟนะฮะ เขาเนี่ยมีการผ่านบอลที่แม่นยำถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วก็มีการดวลลูกกลางอากาศถึง แปด ครั้งชนะการดวลลูกกลางอากาศถึง ห้า ครั้งด้วยกันนะครับนะแล้วก็มีการสกัดกั้นทางด้านอื่นๆนะครับก็คือการเข้าปะทะ ชนะคู่แข่งถึง สาม ครั้งครับการปัดกวาดการเคลียร์ต่างสามครั้งครับแล้วก็บล็อกนะครับบล็อกถึง สอง ครั้งแล้วก็มีการเคลียร์สถานการณ์นะครับที่มันชลมุนกันนะนะฮะให้มันแบบเหมือนกับว่าจังหวะที่มันจะเป็นประตูแล้วนะครับแต่ว่าแม็กไวร์มาเคลียร์ได้ทันเนี่ยหนึ่งครั้งด้วยกันนะครับก็นี่คือสถิติของแม็กไวร์ทำได้ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันด้วย แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับที่ต้องได้รับความชมในเกมวันนี้ซึ่งโซชา ให้สัมภาษณ์หลังเกมกล่าวชมทั้งมาติดทั้งอิลิบายี่แล้วก็แฮร์รี่แม็กไวร์เป็นพิเศษซึ่งสถิติของทางอิลิบายี่เนี่ยมีการเข้าปะทะเนี่ยนะครับชนะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะการผ่านบอลสำเร็จคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีในเรื่องการปัดกวาดสกัดกั้นต่างๆถึง สี่ ครั้งนะครับแล้วก็มีการไป แย่งบอลสำเร็จเนี่ยถึงประมาณ สิบเอ็ด ครั้งด้วยกันถือว่ายอดเยี่ยมมากครับผู้เล่นเชิงรับของแมนยูนะฮะถือว่าทำได้ดีแต่ว่าจริงๆแล้วในเกมพบกับวูฟเนี่ยมันก็ดีทุกคนแหละทุกคนทำเต็มที่แล้วนะครับนะ สำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจครับมีเรื่องราวอะไรกันบ้างนะครับเราเอามาพูดถึงกันนะฮะก็ ล่าสุดเนี่ยมีข่าวก็สิบกันออกมานะครับในเรื่องของตำแหน่งแบ็คขวาจริงๆเนี่ยมันมีข่าวออกมาก่อนหน้านั้นแล้วแหละว่าแมนยูได้มีการเริ่มมองหาแบ็คขวาเข้ามาใหม่เพิ่มเติมนะฮะเพื่อเอามาหมุนเวียนกับวันบิซาก้าที่ ช่วงหลังเนี่ยก็มีอาการล้าแล้วก็มีอาการเจ็บเหมือนกันนะครับซึ่ง แน่นอนแหละว่ามีนักเตะหนึ่งคนนะครับที่แมนยูให้ความสนใจก็คือเคเดนทิปเปียของทางแอตมาดริดนะครับเพราะว่ามีประสบการณ์ในอังกฤษอยู่แล้วกับทั้งเบอร์ลี่แล้วก็สเปอร์ นะครับก็มีข่าวออกมาก่อนหน้านั้นจากสกายปอร์ตนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับมีอีกหนึ่ง list รายชื่อครับก็คือแม็กซ์ไอรอน แม็กซ์ไอรอนเนี่ยเคยมีข่าวกับแมนยูมาตั้งแต่ยุคของมูรินโญ่แล้วนะครับนะแต่ว่าตอนนั้นข่าวมันแบบ มามาไปๆมากกว่าซึ่งตอนนี้แมนยูก็ อาจจะกลับมาให้ความสนใจนักเตะรายนี้อีกรอบก็ได้นะครับซึ่ง ว่ากันว่านักเตะรายนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับตามรายงานจากนักข่าวของนอริสเนี่ยเป็นนักข่าวสายตรงของทางนอริสซิตี้เนี่ยเขาบอกว่า คือตอนเนี้ยแข้งรายเนี่ยเป็นตัวสำคัญของทางนอริสนะฮะแล้วก็ทางนอริสซิตี้เนี่ยกำลังทำผลงานได้ดีในศึกแชมเปี้ยนชิพอยู่นะครับขึ้นเป็นจ่าฝูงอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่านอริสเนี่ยไม่ยอมเสียแข้งคนสำคัญในช่วงกลางซีซั่นอย่างแน่นอนครับเพราะว่าเขามีลุ้นเรื่องของการเลื่อนชั้นอยู่ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดรั้งไม่อยู่จริงๆครับแมนยูอาจจะต้องจ่าย เงินจำนวนสูงมากครับในราคาประมาณ สี่สิบจนถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ นะครับถือว่าเป็นดีลที่ยากเหมือนกันทั้งเคเดนทิปเปียนะครับแล้วก็แม็กซ์ไอรอนซึ่งดูไปดูมาเนี่ยเคเดนทิปเปียน่าจะ ง่ายกว่าเลยด้วยซ้ำนะครับค่าใช้จ่ายไม่เยอะสักเท่าไหร่เพราะว่าอายุเริ่มมากนะครับเพียงแต่ว่า ในส่วนของเคเดนทิปเปียเนี่ยมันเป็นดีลระยะสั้น แต่ว่าแม็กซ์ไอรอนเนี่ยมันเป็นดีลระยะยาวนะครับเพราะว่าเป็นเพียงดาวรุ่งอยู่ประมาณ ยี่สิบ ปีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการเติมเกมรุกด้วย ตอนนี้เรามีเตอริสนะฮะที่เข้ามาเพิ่มเติมในตำแหน่งแบ็กซ้ายเป็นแบบแบ็กตัวรุกนะฮะ การที่ได้แม็กไอรอนมาเติมเกมรุกในฝั่งขวาเนี่ยมันก็เพิ่มเติมกันไปได้อีกนะเพราะว่าวันบิซาก้าเล่นเกมรุกไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับก็ติดตามมาดูนะครับ ส่วนเรื่องราวของโอซานคาบักนะฮะแนวรับของชาวเก้รายนี้ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมในยุโรปมากมายนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยมีรายงานนะครับจากนักข่าวชื่อว่าโคนัวนะฮะโคนัวเนี่ยเป็นนักข่าวสัญชาติตุรกีนะครับพูดกันง่ายๆก็คือมาจากสำนักข่าวบ้านเกิดนะครับของทางโอซานคาบักนั่นแหละรายงานกันออกมาว่าแมนยูเนี่ยได้มีการติดต่อตัวแทนของโอซานคาบักไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีการคาดหวังว่าจะมีการร่วมแจมกับอีกหลายทีมในเรื่องการซื้อตัวนักเตะรายนี้ในช่วงมกราคมอีกด้วยนะครับแต่ว่า ได้ไม่ได้ก็รอดูกันนะนะครับในเรื่องนั้นแต่คือแมนยูติดต่อเบื้องต้นไปแล้วนะครับ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับรีออนแบลลี่กันหน่อยนะครับก็ล่าสุดมีรายงานจาก Daily Mail นะครับเขาบอกว่าตอนนี้มันมีหลายๆทีมในอังกฤษครับให้ความสนใจรีออนแบลลี่ครับทั้งอาร์เซนอลทั้งท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์แล้วก็เอเวอร์ตัน กำลังจับตาสถานการณ์ของรีออนแบลลี่ ปีกตัวเก่งของทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอยู่อย่างใกล้ชิดฮะหลังจากที่เรออนเบลลี่เนี่ยมีการเปลี่ยนบริษัทตัวแทนนะครับหรือว่าเปลี่ยนบริษัทเอเย่นนั่นแหละมาเข้าร่วมกับบริษัทเอเย่นที่เป็นสัญชาติอังกฤษนะครับทำให้เครือเนี่ยมันก็อยู่ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็อาจจะมีการติดต่อกับหลายๆทีมในอังกฤษก็ได้ที่ให้ความสนใจนะครับเรออนเบลลี่เนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วแหละว่าเป็นตัวเลือกสำรองมาก่อนนะครับของทางแมนยูที่ เราน่าจะจำกันได้ดีแหละว่าตอนนั้นเนี่ยแมนยูให้ความสนใจซานโชใช่ไหมครับถ้าเกิดไม่ได้ซานโชก็นั่นแหละมันลงเอยเรออนเบลลี่แต่ว่าสุดท้ายแมนยูก็ไม่ได้เลือกแบบจริงจัง นะครับ ส่วนเรื่องราวของมาร์โกโรโฮครับตามรายงานล่าสุดจาก Daily Mail นะครับนักข่าวชื่อว่าไซมอนโจนนะฮะไซมอนโจนนะไม่ใช่ไซมอนสโตนของทาง บี บี ซี นะฮะซึ่งมีรายงานออกมานะครับว่าเชฟฟิลด์เนี่ยพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมมาร์โกโรโฮเนี่ยให้ย้ายมาร่วมทีมในช่วงก่อนหน้านั้นแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วนะฮะแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่ารอบนี้ว่ากันว่าเชฟฟิลด์จะลองอีกครั้งครับในช่วงมกราคมนะฮะแต่ก็ต้องแข่งกับทางนิวคาสเซิลนะครับที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกันด้วย ส่วนเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งนะครับมิลเลอร์ครับสื่อของอังกฤษเนี่ยก็บอกว่า เอ่อเขาคาดว่านะครับสื่ออังกฤษสื่อเนี้ยเขาคาดว่าแมนยูเนี่ยน่าจะมีบทบาทในเรื่องของการซื้อหรือว่าขายนักเตะมากเลยทีเดียวนะครับในช่วงมกราคมถึงแม้ว่าฟอร์มการเล่นของแมนยูเนี่ยมันจะดีแล้วก็ตามมันจะโอเคแล้วก็ตามแต่ว่าแมนยูก็ต้องการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมอยู่ดีนั่นแหละแล้วก็เรามาปิดท้ายกันครับเรามาดู reaction หลังเกมกันหน่อยนะครับในเกมที่เราเอาชนะวูฟแฮมตันได้นะครับซึ่งจังหวะการยิงของมาคัส แรชฟอร์ดเนี่ยนะครับทีบูน่านะครับมีการเคาะกันออกมาว่ามันมีความคล้ายกับปาร์คจีซองที่เคยทำใส่วูฟแฮมตันนะฮะเมื่อสิบปีก่อน มีลักษณะคล้ายกันอย่างไรครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะจังหวะนี้แรชฟอร์ดนะครับเลี้ยงตัดเข้ามาตรงกลางนะครับแล้วก็ยิงด้วยเท้าซ้ายแล้วก็บอลมันฉลับเข้าไป ซึ่งถ้าเปรียบเทียบจากจังหวะของปาร์คจีซองจีซองเนี่ยก็ลากมานะครับลากมาจากด้านขวาเช่นเดียวกันแล้วก็ตัดเข้ากลางแล้วก็ยิงคล้ายๆกันเลยครับมีความคล้ายกันมากนะครับนะคือก็เป็นเรื่องบังเอิญที่แบบนะประจวบเหมาะพอดีครับเรื่องของการยิงเรื่องของทิศทางต่างๆนะครับ แล้วก็มาดูการออกบอลที่แม่นยำของทางบรูโน่ครับในจังหวะช่วงทดเวลาบาดเจ็บเลยนะฮะในจังหวะนี้ครับก็ออกบอลได้แม่นยำมากๆนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยก็โอ้โหเล่นยากเลยครับบรูโน่เล่นไม่ได้เลยนะฮะคือแบบโดนประกบติดตัวตลอดจ่ายบอลก็ติดติดขัดตลอดนะครับเพราะว่าโดนประกบนะฮะไม่ให้ออกบอลได้แบบง่ายๆเลยนะครับแต่ว่าจังหวะนี้เป็นช่วงท้ายเกมนะครับแล้วก็ต้องชมการเคลื่อนไหวของแรชฟอร์ดด้วยครับที่วิ่งทำทางหาช่องว่างได้ดีนะครับที่จะวิ่งไปเอาบอลนะฮะแล้วก็บรูโน่เปิดได้ดีด้วยครับ นะตวัดขึ้นไปครับแล้วก็แม่นยำมากครับ นะแล้วก็สุดท้ายครับแรดฟอร์ดก็เลี้ยงเข้าตรงกลางแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับก็โอเคประมาณนี้นะครับนี่คือ reaction ที่เกิดขึ้นนะครับจริงๆ แมนยูเนี่ยพยายามเล่นลูกแบบนี้หลายครั้งในเกมพบกับวูฟนะฮะแต่ว่าโดนวูฟบอกปัดหมดเลยนะครับแต่ว่าจังหวะนี้มันเป็นช่วงท้ายเกมอาจจะผ่อนกันแล้วทั้งคู่นะครับก็บรูโน่ก็ฉวยโอกาสเลยครับเปิดเร็วไปเลยนะฮะ แล้วก็เอ่อมาดูจังหวะของทางบรูโน่ดีใจนะครับดีใจแบบสุดเหวี่ยงมากๆนะครับ ทุกคนน่าจะได้เห็นคลิปแหละในโลกโซเชียลนะครับก็เป็นจังหวะที่แรดฟอร์ดยิงเข้าแล้วก็บรูโน่เนี่ยดีใจแบบสุดเหวี่ยงเลยฮะ นะเป็น passion ของนักเตะรายนี้อยู่แล้วนะครับนะอารมณ์ร่วมนะครับ แล้วก็นักเตะทุกคนก็มีอารมณ์ร่วมแบบนี้ทั้งนั้นทั้งเดวิด เดเคอาที่ผมให้เห็นภาพไปนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันนะครับ